อัดดัรซุลคอมส์ บทที่ห้านะครับเป็นการสนทนาครับระหว่างไซด์ ถามยาซิร อะกิตาบุมุฮัมมัดินฮาซายายาซิรู นี่คืออะไรเอ่ยกิตาบุมุฮัมมัดินหนังสือของมุฮัมมัดอ่าเห็นไหมครับ มันจะ นี่เป็น มุฎอฟนะครับอ่านี่คือมุฎอฟอ่าไม่มีไม่มีอัล นะครับไม่มี ตันวีนใช่ไหมครับอ่าไม่มีอัลไม่มีตันวีนนะครับ อะกิตาบุมุฮัมมัดินอ่ามุฮัมมั ดินเพราะว่านี่คือเป็นมุฎอฟุนอิลัย นี่คือสิ่งที่ถูกเป็นเจ้าของเขาเรียกว่ามุฎอฟุน นี่คือสิ่งที่เป็นเจ้าของนะครับหรือว่าผู้ครอบครองนั่นเองมุฎอฟุนอิลัย นี่คือมุฎอฟแล้วก็นี่คือมุฎอฟุนอิลัยฮิ อ่านะครับอะกิตาบุมุฮัมมัดินฮาซายายาซิรยาตรงนี้เป็นอะไรเอ่ยอ่านี่ยาตรงนี้นะครับยาตัวนี้มีชื่อเรียกว่าอะไรยาเนี่ยแปลว่าโอนะครับอ่ายานะครับโอยาซิรนะครับ เขาเรียกว่าฮารฟุ นิดา นะครับ คืออักษรที่แบบว่าใช้เรียกอ่ายาอ่ายายาซิรูปกติแล้วเนี่ยยาซิรุนใช่ไหมครับ ยาซิรุนแบบนี้แต่หากว่ามันเป็นมูนาดาคือหากว่ามันเป็นสิ่งที่ตามหลังยาเนี่ยถูกเรียกแบบนี้นะครับมันก็จะเหลือสระเดี่ยวแบบนี้นะครับยาซิรู อันนี้คือฮารฟุนนิดานะครับอ่า อักษรที่เรียกนะครับนี่คือมูนาดาถูกเรียกนะครับมันก็จะ ไม่ใส่ไม่ใส่ตันวีนมันเป็นสระเดี่ยวแบบนี้นะครับหนังสือเนี่ยเป็นของมุฮัมมัดอ่าใช่ไหมโอยาซิร นี่คือคำถาม <coughs> นะครับ ยาซิรุนก็บอกว่าลาไม่ฮาซากิตาบุ ฮามิดินนี่เป็นหนังสือของฮามิด อ่านี่คือจุมละอะไรครับอ่านี่คือจุมละ อิสมียะเริ่มต้นนะครับด้วยกับ อิสม จุมละอิสมียะเนี่ยเราก็หานี่มุบตะดะอ่าเจอแล้ว ทีนี้คอบัรอยู่ไหน คอบัรเนี่ยหากว่ามันเป็นคำเดียวๆมันก็จะ มัรฟัวกิตาบูนี่คือคอบัร นะครับ แล้วก็มันเป็นคำเดียวเพราะว่านอกจากว่ามันเป็นคอบัรแล้วเนี่ยมันยังทำหน้าที่เป็นมูฎอฟอีกด้วย นี่คือคอบัร คอบัรุน วะฮุวะมูฎอฟและมันก็เป็นมูฎอฟนะครับฮามิดินมูฎอฟุน อิลัย เดี๋ยวถ้าเรามาแจกแจงนะครับฮาซา เป็นอะไรเอ่ย มุบตะดะกิตาบูเป็น คอบัร นะครับ คอบารุน หัวและ หัวและก็มันก็เป็น มุฎอฟ วะฮุวะมุฎอฟอ่านะครับ มันทำหน้าที่สองหน้าที่ตัวนี้คือมันเป็นคอบัตด้วย และก็มันเป็นมุฎอฟด้วยฮามิดิน ก็คือเป็น มุฎอฟุนอิลัยฮิ อ่านะครับ มุฎอฟุนอิลัยฮิยาซิดบอกว่าลาฮาซากิตาบุฮามิดินไม่ใช่ นี่เป็น หนังสือของฮามิด
พี่น้องท่านใดสนใจสั่งซื้อหนังสือภาษาอาหรับมาดีนะห์ราคาเล่มละ สองร้อย บาท สามารถติดต่อทางเพจภาษาอาหรับหนังสือมาดีนะห์ได้เลยครับ